เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2025 หัวข้อ การแยกแยะวิญญาณ ตอนที่2 ข้อพระคำหลัก 1 ยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 1 1 ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ 16 ข้อที่ 16 ถึง 18 16 เมื่อเรากำลังออกไปยังที่สำหรับอธิษฐาน มีทาสสาวคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้าสิงมาพบกับเรา นางหาเงินให้กับเจ้านายทั้งหลายของนางได้เป็นจำนวนมากด้วยวิธีการทำนายทายทัก 17 นางเดินตามเปาโลกับเราไป ร้องว่า คนเหล่านี้เป็นทาสของพระเจ้าสูงสุด มากล่าวประกาศทางรอดกับพวกท่าน 18 และนางทำแบบนี้อยู่หลายวัน แต่เปาโลรำคาญใจ หันมาสั่งผีนั้นว่า ในพระนามของพระเยซูคริสต์จงออกมาจากตัวเขา ผีนั้นก็ออกทันที เนื้อหาของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณช่วยให้คริสเตียนสามารถระบุชนิดของวิญญาณที่ดำเนินอยู่ในชีวิตของผู้คนที่พวกเขาได้พบปะ ตัวอย่างเช่น ผู้เชื่อที่มีของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณจะสามารถบอกได้เมื่อเขาหรือเธอพบเจอบุคคลที่ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้า แต่แสร้งทำเป็นเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณ ผู้เชื่อจึงพร้อมที่จะระบุตัวผู้ที่เป็นหมาป่าในคราบแกะที่อยู่รอบตัวพวกเขา พระเจ้าทรงตั้งพระทัยให้ของประทานนี้มีบทบาทสำคัญในชีวิตของผู้เชื่อ และของประทานนี้จะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเมื่อมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น แต่น่าเสียดายที่ผู้เชื่อหลายคนดูเหมือนจะไม่เห็นคุณค่าความสำคัญของของประทานนี้ อย่างไรก็ตาม ท่านต้องสังเกตว่าของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณนั้นไม่ใช่วิญญาณแห่งการแยกแยะอย่างที่หลายคนเรียกกันอย่างผิดๆ ให้เข้าใจตรงกันไว้ก่อนว่าเป็นของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณ ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เปาโลและศิลาสได้รับมอบหมายงานสำคัญมากให้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูแก่ชาวเมืองฟิลิปปี ทันใดนั้นเด็กหญิงที่ถูกผีเข้าสิงก็พบพวกเขา ทุกสิ่งที่เธอพูดเกี่ยวกับพวกเขานั้นถูกต้อง อย่างไรก็ตาม หากเปาโลไม่มีของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณ เขาอาจให้เธอเป็นผู้นำในการรณรงค์เผยแพร่ข่าวประเสริฐของพวกเขา หรือแม้กระทั่งแต่งตั้งให้เธอเป็นหัวหน้าทีมประกาศข่าวประเสริฐโดยอาศัยสิ่งที่เธอพูด ในที่สุด เปาโลมองไปไกลกว่าคำพูดของเธอและสามารถระบุได้ว่าวิญญาณชั่วร้ายนั้นคอยหนุนหลังเธอ ซึ่งในที่สุดเขาก็ขับไล่เธอออกไป ดังที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ของประทานแห่งการแยกแยะวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคริสเตียนทุกคน อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะต้องปฏิบัติในเรื่องนี้ เพราะบางครั้งพวกพ้องของมารซาตานอาจแอบแฝงเข้ามาในที่ชุมนุมของผู้เชื่อได้ โดยแสร้งทำเป็นบุตรของพระเจ้า 2 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 14 14 การทำเช่นนั้นไม่ประหลาดเลย เพราะว่าซาตานเองก็ยังปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ของความสว่าง ในกรณีเช่นนี้ ผู้รับใช้พระกิตติคุณต้องแสวงหาพวกเขา เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ท่ามกลางคริสตจักรเพื่อความสนุกสนาน พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อชะลองานของพระเจ้า และดับไฟของพระเจ้าที่กำลังลุกไหม้อยู่ท่ามกลางคริสตจักร ท่านที่รัก ท่านทั้งหลายต้องไม่ประมาทกับปฏิบัติการของมารซาตานรอบตัวท่าน หากท่านได้ถวายชีวิตของท่านแด่พระเยซูคริสต์แล้ว และยังไม่มีของประทานในการแยกแยะวิญญาณ จงทูลขอจากพระเจ้าในวันนี้ เพื่อที่ท่านจะรู้จักและรับมือกับพลังแห่งความมืดได้อย่างเหมาะสม พรุ่งนี้ ผมจะพูดถึงวิธีรับมือกับแม่มดและพ่อมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคริสตจักร ประเด็นสำคัญ ของประธานในการแยกแยะวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับคริสเตียนทุกคน